ครับผมสวัสดีครับ ครับเป็นยินดีต้อนรับพี่น้องครับเข้าสู่ช่องพงษ์ศักดิ์ Channel ครับ ครับคลิปนี้อยู่ บรรยากาศอยู่แปลงมันครับ ท่านผู้ชมครับ ก็ รอบค่ำๆครับ เอามาตรวจน้ำแปลงมันครับ หลังจากเลิกการเลิกงานนะครับ ก็ได้แวะเอาเบิ่งแปลงมันครับ ซึ่งแปลงมันแปลงนี้ครับก็เขาได้ เปลี่ยนสายพันธุ์ เกษตรศาสตร์ นะครับ ไม่ได้แต่ว่าเป็นเกษตรศาสตร์ 80 หรือว่าเกษตรศาสตร์อันไหนครับแต่ว่าเป็น สายพันธุ์เกษตรศาสตร์ครับ จากจุดที่เขาไปซื้อลำต่อเพิ่นมาก็เพิ่นบอกว่าสายพันธุ์เกษตรศาสตร์นะครับ ก็ แปลงนี้ครับก็ได้ทำการแหวกร่องครับ กรีดออก ด้านซ้ายด้านขวานะครับ โดยใช้รถไถนาเดินตามนะครับ เป็นล้อขนาดเล็กนะครับ วิ่งใน ระหว่างแถวนะครับ ก็จะเลื่อนระหว่างแถวนะครับ ส่วนระหว่างต้นเขาก็ได้ จ้างคนงานครับมาด่ายหญ้าจะบ่อยนะครับ ซึ่งระยะปลูกเขาก็ปลูกอยู่ที่ 70 ถึง 80 เซนนะครับ ระหว่างต้น ครับ ครับสำหรับพื้นที่แปลงนี้ครับก็เป็น พื้นที่แปลงเซานะครับ ดินค่อนข้างจะ บ่น่าจะงามที่ เท่าที่สมควรนะครับเนื่องจากลักษณะของต้นมันที่ครับที่เกิดขึ้นมานะครับ ซึ่งลำมันก็ ลำมันค่อนข้างจะสมบูรณ์นะครับ จากตรงจุดที่ไปตัดลำที่ตรงที่มันขายให้นะครับ สำหรับพื้นที่ตรงนี้ กับพื้นที่มีทั้งหมด 6 ไร่ครับ แต่ว่าลักษณะของพื้นที่จะเป็น พื้นที่ค่อนข้างลาดเอียงครับ นะครับ ซึ่ง จะเก็บ ปุ๋ยหรือว่าเก็บสารอาหารไม่ค่อยอยู่นะครับ เพราะว่าถ้าฝนตกหนัก พื้นที่ตรงนี้มันจะลาดเอียงนะครับก็จะไหล สอบปุ๋ย ลง ที่ต่ำหมดนะครับ สำหรับพื้นที่แปลงนี้ก็เพิ่งเฮ็ดปีแรกครับ อีกฝั่งหนึงครับจะติดกับแปลง ติดแปลงไม้ยูคานะครับ เป็นไม้ยูคาธรรมดาเขานะครับ ซึ่งก็ตามหลักก็ใกล้ต้นยูคาก็จะบ่ค่อยได้ผลผลิตเท่าที่ควรนะครับ ถึงจะได้ก็ได้บ่แบบผสมนะครับ อีกฝั่งหนึงก็ติดป่าเขตสงวนครับ นะครับ ซึ่งสำหรับพื้นที่แปลงนี้ครับ ผมก็ยัง ไม่เคยได้ทำการปลูกนะครับ แล้วก็บ่เคยได้ผลผลิตนะครับเพราะว่าเพิ่งจะเข้าเม็ดปีแรกนะครับ ครับคลิปนี้ก็ อาจจะ ถือว่าเป็นคลิปที่ขอคำแนะนำครับจากผู้รู้นะครับ ทาง YouTube แล้วก็ พี่น้องทั่วไปนะครับ ที่เข้ามารับชมครับ แต่พื้นที่ลักษณะนี้เราควรจะใส่ปุ๋ยประเภทใดนะครับ เพราะว่า พื้นที่ตรงนี้เป็นพื้นที่เช่านะครับ ผมก็ยังบ่ทันรู้เว้ยว่า มันจะเป็นลักษณะใดแต่ว่าดินค่อนข้างจะ น่าจะบ่งามเท่าที่ควรครับ เพราะว่าเป็นพื้นที่ลาดเอียงนะครับ แล้วก็จะมีหินคุก หินลูกรังปนอยู่นะครับ เป็นช่วงเป็นช่วงครับ แต่ว่าก่อนหน้านี้ครับ หลังจากที่เราได้ทำการ แหวกร่องออกก็มีฝนตกอยู่ หลายมื้อคือกันครับน่าจะประมาณอาทิตย์หนึ่งนะครับเฮ็ดให้ต้นมันค่อนข้างจะ สีบ่ค่อยสดใสปานใดนะครับ คลิปนี้ก็ฝาก FC หรือว่าท่านผู้ชมต่างๆครับ ที่มีความรู้เกี่ยวกับ ตัวปุ๋ยที่ ควรที่จะใส่กับพื้นที่ลาดเอียงนะครับ เพราะว่าตามที่ผมเคยเฮ็ดมันสำปะหลังมา ผมบ่เคยเฮ็ดพื้นที่ลาดเอียงนะว่าเขาจะสมควรที่ใส่พื้นที่ ใส่ปุ๋ย แล้วก็ฮอร์โมนประเภทใดนะครับ เพราะว่า ยังบ่ทันได้แน่ใจได้ว่า เขาต้องใส่สูตรใดดีนะครับ จังใดก็ฝากพี่น้องครับ กด คอมเมนต์นะครับ ช่วยๆกันครับท่าน ใดที่มีข้อมูลก็สามารถคอมเมนต์บอกได้นะครับ เพราะว่าพื้นที่ตรงนี้ก็ ยังบ่ทัน เคยเฮ็ดครับ เพิ่งจะเข้ามาเฮ็ดปีแรกนะครับ ซึ่งค่าเช่าแปลงนี้ก็อยู่ที่ไร่ละ600นะครับ จากปกติจะเช่าอยู่ที่500นะครับ อันนี้เจ้าของแปลงขออยู่ที่600นะครับเลยจะเป็นของเขา พื้นที่ทั้งหมด5 ไร่ครับ แต่ว่าเบิ่งจากต้นมันก็บ่ทันได้ถือว่าบ่ทันได้ผ่านไปครับ มันก็จะประมาณ ตอนนี้อายุได้ที่ 3 อาทิตย์ครับ ซึ่งต่างจากแปลงสายพันธุ์81นะครับ ที่ผมเคยถ่ายท่านผู้ชมได้รับชมครับ ซึ่งมันแปลงนั้นแค่อายุ แค่1สัปดาห์นะครับ หรือว่า1อาทิตย์ ต้นมันก็ถือว่างามกว่านี้นะครับ ซึ่งก็เป็นแปลงที่เป็นของผมเองนะครับ พื้นที่ก็เวลาเตียงแบบนี้ครับ พื้นที่จะค่อนข้างเสมอกันนะครับ แต่ว่าแปลงนี้พื้นที่ลาดเอียงนะครับ คลิปนี้ก็ได้มาตรวจแปลงมันครับ ครับหลังจากนี้ก็ ถ้าฝนบ่ตกอีกประมาณมื้อสองมื้อครับ ก็จะสามารถทำการใส่ปุ๋ยแล้วก็กลบขึ้นนะครับ ใส่เป็นพานหูกระต่ายนะครับไถ ยกร่องกลับพื้นนะครับ ก็จะเป็นร่องไงปกตินะครับ แล้วก็จะทำการเล่นฮอร์โมนต่อไปนะครับ ส่วนอัตราการเกิดก็ถือว่าโอเคนะครับ ครับคลิปนี้ก็ตั้งนี้ก็ฝากพี่น้องครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเป็นกำลังใจให้ทั้งช่องพงษ์ศักดิ์ Channel ครับ ช่องน้องใหม่ครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ ขอลาพาจากครับผมขอบคุณครับ